<laughs> อะไร เออเอาเอาเอาเข็นไว้เอาเข็นเข้าป่าซะเอา เอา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 หันทางนี้ไหมล่ะ เข็นเข้าป่าซะเนาะ ไปเข็นมา
อ้าวถ้ามันเห็นหน้า
มา เชนมาเข็นมาค่ะ นี่ก็มักแล้วนะมักเงี้ยว เงี้ยมเฮ้ยเอาเข็นเข็นมา โอ้ย โอ้ยกหนาให้ยกหนาให้ ยกหนาเอ้ยมักเอ้ยมักเงินน่ะ เอ้ยเข็นเข้าป่า อ๋ออันเข็นเข้าป่าเว้ย โอ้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  อึดเอ้ย มักเข็นรถเพิ่นน่ะคนหนึ่งก็มักเข็นคนหนึ่งก็นั่งซื้อ เออมา เข็นทุกอัน เข็นไปทางไหนนะผู้บ่าวอ่ะ
แต่นั้น
ได้นาที นาที ยี่สิบ นาทียี่สิบเออ
แล้วอุ่นส่งจุ๊บเป็นแบบ
อืม บ๊ายบายเชียร์บ๊ายบายเลย <laughs> เบาแล้วที ฮะ
น้องเดินมาด้วย น้อง
เบาแล้วแม่ นั่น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 ดูน้องลูกนะแม่ไปทำงานต่อกัน
อืมนี่ไปบ้านสวนใช่ไหมเนี่ย
ไปดิ
จะไปก็รีบไปสิ
ไปดูน้องนะไปดูน้องแม่นะ
ไม่รู้น้อง
แม่จะทำงาน แม่แม่จะไปรีดผ้าแป๊บนึงเอาไป
ไม่รู้น้องกับแม่วิ่งไปตามน้องไป